สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เรื่องการฝึกงานที่บริษัทโซเนโซตึก A3 นะครับ ผมชื่อศุภฤกษ์ วังศิรินะครับ รายละเอียดการปฏิบัติการนะครับ ระยะเวลาที่ฝึกงานนะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมจนถึง 15 สิงหาคมนะครับ เป็นเวลา 3 เดือน วันทำงานนะครับ ทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์นะครับ จันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์นะครับ เวลาทำงานนะครับก็คือ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ ข้อมูลองค์กรนะครับ บริษัท Sodexo Service นะครับ สำนักงานใหญ่นะครับ จะอยู่ที่ เลขที่ 23 หมู่ 23/52 นะครับ อาคารนครชัย ชั้น 17 นะครับ ซอยสุขุมวิท 36 นะครับ แล้วก็สถานที่ฝึกงานนะครับ ก็จะอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ประวัติความเป็นมาของบริษัท บริษัทโซเดนโซประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2547 โดยได้ให้บริการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เช่น การบริการ งาน วิศวกรรมอาคาร และการบริการด้านอาหาร การบริการจัดการอุปกรณ์ทางการแพทย์ การบริการจัดการการอาคาร และ การบริการจัดการ การบริการด้านพนักงานความสะอาด และการบริการรักษาความปลอดภัย การบริการปรับภูมิทัศน์ และณสถานที่ของลูกค้า ในกลุ่มสถานพยาบาล ลูกค้าองค์กรธุรกิจ และอุตสาหกรรมโรงเรียน รวมถึงกลุ่มลูกค้าที่เกี่ยวกับด้านพลังงานและทรัพยากร ซึ่งการดำเนินการภายในแบรนด์โซเด็กโซ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านขุดเจาะน้ำมันและแก๊สชายฝั่งครับ วิสัยทัศน์ ของโซเดนโซนะครับ ก็คือการเป็น ผู้บริการ เป็นบริษัทผู้ให้บริการครบวงจรที่มุ่งเน้น การพัฒนาคุณภาพชีวิตของลูกค้าโดยนำเสนอ บริการที่หลากหลายครอบคลุมทั้งด้านอาหาร ทั้งด้านเทคนิคและวิศวกรรมทางอาคาร ตลอดจนถึงบริการทั่วไป เช่น ทำความสะอาด ความปลอดภัย และจัดดูแลภูมิทัศน์ ทางบริการทางด้านเทคนิค บริการทางเทคนิคแบบครบวงจร การซ่อมบำรุงที่ประกอบการ การซ่อมบำรุงทั่วไป การซ่อมบำรุงรักษาทางด้านเทคนิค และการซ่อมบำรุงรักษาด้านทรัพย์สินนะครับ ตำแหน่งที่ฝึกงานนะครับ ก็คือเป็น FM นะครับ Factory Management นะครับ ก็คือการจัดการสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ คือการจัดการปฏิบัติเพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในองค์กร หรือสถานที่ประกอบการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยเพื่อสนับสนุนการดำเนินการหลักขององค์กรนั้นๆ รวมไปถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับผู้ใช้งานหรือพนักงานในองค์กรครับ งานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็คือ เปิดปิดไฟและเปิดปิดแอร์นะครับ ก็คือในห้องปฏิบัติการจะมีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อจะมีแม่บ้านหรือใครก็ตามที่โทรเข้ามาบอกว่าให้เปิดแอร์ห้องไหนห้องไหน เปิดไฟห้องไหนห้องไหนนะครับ อีกอันนึงก็คือเปิดปิดบันไดเลื่อนนะครับ ปัญหาที่เจอนะครับก็คือจะบางครั้งบันไดเลื่อนจะมีการดับเองนะครับ เราก็ต้องคอยไปเปิดนะฮะ อันนี้ก็คือ งานติดตั้งนะครับ อันนี้คือการติดตั้งป้ายทางหนีไฟนะครับ งานเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ก็ อันนี้คืองานเปลี่ยนหลอดไฟต่างๆ ภายในตึกบริเวณตึก A3 A1 A2 A3 นะครับ อันนี้คือเช็คอุปกรณ์ประจำเดือนนะครับ เช็คไฟปั๊ม เช็ค chiller เช็ค gen นะครับ ก็คือวิธีการเช็คก็คือเช็คพวกแบต เช็คพวกสภาพรอบเครื่อง น้ำมันเครื่อง ทุกอย่าง ค่าทุกอย่างให้มันได้ตามปกตินะครับ ได้ตามมาตรฐาน อันนี้คืองานซ่อมบำรุงนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างก็คือ อันนี้คือการซ่อมมอเตอร์นะครับ เหตุก็เกิด อันนี้มอเตอร์พังเนื่องจากว่าตัวลูกปืนนะครับ เกิดการแตกนะฮะ ทำให้เกิดเสียงดัง อันนี้คือการเปลี่ยนลูกปืนของมอเตอร์นะครับ อันนี้คืองานถอดประกอบนะครับ อันนี้คือถอดประกอบโต๊ะนะครับ อันนี้คืองานซ่อมท่อนะครับ ซ่อมท่อ ท่อรั่วนะครับ ก็เลยเอาแคมป์ไปรัดนะครับ ปิดรอยรั่วนะครับ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ